ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว AquaBbiew ทุกคน วันนี้บิบิวจะมาชวนทุกคนไปดูกับ JujutsuKaisen The Movie ภาคใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า JujutsuKaisen มหาเวทย์ผนึกมารอุบัติการณ์ชิบูย่าจรดลล้างบางนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นภาคที่บิบิวก็รอคอยเหมือนกัน เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอ่านมังงะไปแล้วแต่มันจะสนุกกว่านี้ถ้าเราดูในรูปแบบแอนิเมชันนั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะแอนิเมชันอันนี้มันจะฉายบนจอ IMAX ซึ่งคนที่เคยดูมาก่อนแล้วทางญี่ปุ่นเขาการันตีว่านี่มันดีกว่าซีซั่น2ที่เคยดูมาเสียอีกนะคะ ซึ่งงานภาพเนี่ยดีมากเพราะว่าได้แมปป้าเนี่ยกลับมาทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วทุกคนเนี่ยเขายกให้ฉากแอคชั่นในภาคนี้นะคะ เทียบเท่ากับอันนี้เลย Chainsaw Man Reze เลยนะ คือแบบว่ามันดีเหมือนกันเลยถ้าใครดู Chainsaw Man The Movie ที่เป็นภาคของเรเซ่อะคือแบบ ฉากแอคชั่นคือเหมือนดูหนัง เรื่องนึงไปเลยคือยิ่งใหญ่มากและอันนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนที่ฉายในญี่ปุ่นเนี่ยกวาดรายได้ไปกว่า 1.12 พันล้านเยนนะคะ ภายใน 10 วัน คือเรียกว่าถ้าใครเป็นแฟน JujutsuKaisen เนี่ยห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยค่ะ ด้วยงานภาพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เรื่องราวที่เราจะได้เห็นโอกสึยูตะมาต่อสู้กับยูจินั่นเอง เพราะว่าครั้งนี้นะคะโอกสึยูตะเนี่ยต้องมาตามล่ายูจิแล้ว แต่ถ้าใครอ่านมังงะมาแล้วพี่บิวจะไม่ spoil นะคะ เพราะว่าเราจะรู้กันนะว่ามันเป็นยังไง แต่สำหรับบิวอะรอคอยมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นศึกที่แบบ เฮ้ย คนที่เคยจะโดนประหารมาก่อนนะเขามาสู้กันนะมันจะเป็นยังไง ต่างคนต่างเก่งมากๆเลยนะ เพราะว่าโอกสึยูตะแบบ he ก็คือพลังเยอะไม่ไหว แล้วถ้าเขาต่อสู้กันฉากแอคชั่นมันจะอลังการขนาดไหนไม่อยากจะคิดภาพเลยค่ะ แล้วใน The Movie อันนี้นะคะ จะเป็นการเกริ่นของจรดลล้างบางใน 3 ตอนแรกของซีซั่น3นั่นเอง ซึ่งศึกเนี้ยบอกเลยว่าโหดกว่า อุบัติการณ์ชิบูย่าหลายขั้นอยู่เหมือนกันนะคะ เรียกว่าน่าติดตามกันเลยทีเดียว ก็สำหรับรีวิวใน IMAX เท่านั้นที่เราจะได้เห็นความเวอร์วังอลังการของฉากที่แมปป้าเขาสร้างให้ ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ กับมหาเวทผนึกมารอุบัติการณ์ชิบูย่าจรดลล้างบาง 10 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ The Movie อันนี้มันจะสนุกขนาดไหนเดี๋ยวรีวิวจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ